คุณคิดว่าคนแบบไหนจีบยากที่สุดครับ ผมอยากให้คุณลองทายดู ผมเชื่อว่าหลายคนมักจะคิดว่าเฮ้ยคนที่สวยหล่อ คนที่แบบไฮโซดูแพงเป็นคนที่จีบยาก แต่คุณเชื่อไหมว่าจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมา คนที่จีบยากไม่ใช่คนที่หล่อสวยไฮโซดูแพงอะไรทั้งนั้นครับ ของแบบนี้มันไม่อยู่ที่รูปร่างหน้าตาภายนอก เพราะผมเคยเห็นคนที่สวยหล่อแต่ก็ไม่ให้จีบยาก หรือบางคนที่เขาแบบไม่ได้สวยหล่ออะไรมากมาย เป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่เขาก็เป็นคนที่จีบยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นตัวพิสูจน์เลยว่าเฮ้ยการจีบยากเนี่ยมันไม่อยู่ที่รูปร่างหน้าตานะ แต่ถ้าหากใครยังคิดแบบนี้อยู่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ถูกเสมอไป เพราะจากประสบการณ์ผมเนี่ยมันบอกว่าคนเราจะจีบยากหรือง่ายนั้นมันอยู่ที่ใจครับ ซึ่งสำหรับผมนะคนจีบยากมี 2 แบบครับ แบบที่ 1 ถือว่ายากนะ แต่ผมบอกเลยว่าแบบที่ 2 ยากกว่า แบบที่ 1 คือคนที่อกหักครับบางคนคิดว่าเฮ้ยการที่เราไปจีบคนที่เพิ่งอกหักมาเนี่ยมันยาก เพราะเขายังไม่สามารถลืมคนเก่าได้ แล้วเราเข้าไปจีบเขาตอนนี้ใจเขาจะไม่อยู่กับเรา ผมบอกเลยว่าอันนี้ใช่ไม่เถียง และแน่นอนว่าการที่เราจะไปชนะใจคนเก่าที่เขารักอยู่ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาก แต่ทำไมมันถึงไม่ยากที่สุด มีคนรอบตัวผมหลายคนครับที่ตอนเขาปกติดีเนี่ยเขาไม่เปิดให้ใครเข้ามาเลย แต่พอวันนึงเขารู้สึกว่าเขาอกหักจากการถูกทิ้ง ถูกเท ถูกแฟนทิ้ง หรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เขารู้สึกว่าจิตใจของเขาเนี่ยมันแหว่ง และคนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามหาคนมาเติมเต็มจิตใจที่แหว่ง เอาง่ายๆว่าเปิดรับคนเข้ามามากขึ้นในตอนที่เขาอกหักถึงแม้ว่าเขาจะลืมคนเก่ายังไม่ได้ก็จริง แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเปิดรับคนเข้ามามากกว่าตอนที่ช่วงเวลาที่เขาเป็นปกติ มันมีความยากในแบบของมันคือเรื่องคนเก่า แต่มันก็มีความง่ายในส่วนหนึ่งที่ถ้าเราไปเติมเต็มใจที่มันแหว่งตรงนั้นได้ เราก็จีบเขาติดไง ซึ่งอันนี้ยาก แต่คนที่จีบยากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือคนที่มีความสุข มีความสุขกับการเป็นโสดของเขาแบบ 100% คุณลองคิดดูชีวิตคนเราต้องการอะไร เราต้องการความสุขถูกไหมถ้าหากว่าเราอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขคำถามคือการมีคู่มันสำคัญไหม แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่ เพราะเราสามารถ control ความสุขของตัวเองได้ 100% บางทีการที่มีคู่เข้ามาเราอาจจะรู้สึกด้วยซ้ำว่ามันอาจจะทำให้เรามีความทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะเราอยู่ตรงนี้เรามั่นใจว่าเราสุขร้อย แต่ถ้ามีใครสักคนเข้ามาเราไม่มั่นใจแล้วว่าไอ้นี่มันจะทำให้เราทุกข์บ้างไหม ถ้าเราไปรักมันนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มีความสุขถึงจีบยากที่สุดบางคนนะผมบอกเลยว่าเขาถึงขั้นที่ไม่อยากที่จะมีแฟนเลย เพราะเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เขามีความรัก มันก็จะมีความทุกข์ตามมาอยู่ดี สู้เขาอยู่คนเดียวแบบนี้ใช้ชีวิตของเขาธรรมดาธรรมดาและมีความสุขแบบธรรมดาธรรมดา มันยังจะดูปลอดภัยกับเขามากกว่า ซึ่งผมบอกเลยว่าคนที่โสดแล้วมีความสุขหลายคนมักจะคิดแบบนี้ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่โสดและมีความสุขถึงจีบยากที่สุด แล้วถ้าเราอยากจีบคนที่โสดและมีความสุขล่ะเราต้องทำไงผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าคุณสามารถจีบคนกลุ่มนี้ได้ติดกลุ่มอื่นง่ายหมด ไม่ว่าจะสวยหล่ออกหักไฮโซหรืออะไรก็แล้วแต่กลุ่มอื่นง่ายหมด ถ้าหากว่าคุณสามารถชนะตรงนี้ได้ เพราะถ้าหากว่าคุณสามารถชนะตรงนี้ได้ นั่นแปลว่า ของคุณต้องเจ๋งจริง การที่คุณสามารถทำให้คนที่มีความสุขอยู่แล้ว เขามองว่าคุณถือว่าเป็นความสุขในอีกหน้าตาหนึ่งของเขาได้นั่นแปลว่าคุณจะต้องเป็นคนที่พิเศษมากๆเลยนะ ซึ่งการที่เราจะจีบคนที่มีความสุขอยู่แล้วได้นั้น คุณจำเป็นต้องเป็นความสุขในอีกหน้าตาหนึ่งของเขา ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปแทนความสุขของเขานะ แต่คุณทำให้เขารู้สึกว่าการมีคุณเข้ามาในชีวิตมันทำให้ชีวิตเขาดูมีสีสันมากขึ้น มีเสียงหัวเราะมากขึ้น มีรอยยิ้มมากขึ้น มีความคิดที่ดีมากขึ้น มีคนช่วย support มากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณต้องทำให้เขาคิดว่าถ้าฉันไม่มีเธอ ชีวิตฉันคงไม่ได้เจออะไรที่พิเศษแบบนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่วิชาลับสุดยอดอะไรเลยนะ มันแค่คุณเป็นตัวของตัวเองในแบบที่คุณเป็น ผมเชื่อครับว่าในชีวิตคุณคุณต้องมีเพื่อนสนิท คำถามคือทำไมเพื่อนสนิทเหล่านั้นถึงรักคุณ เพราะเขารักคุณในแบบที่คุณเป็น และคุณก็เป็นตัวเองได้อย่างธรรมชาติ จนเพื่อนเขารู้สึกรักคุณ คุณแค่เอาสิ่งตรงนี้ สิ่งที่คุณมีดีตรงนี้เอาไปให้กับคนที่คุณต้องการจะจีบ ให้เขาได้เห็นมุมที่คุณน่ารักแบบที่เพื่อนคุณเห็นแบบนี้ แล้วถ้ามันใช่ มันก็ใช่ และถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ ก็แค่ผ่านไปในความสัมพันธ์นะครับ เราไม่มีทางหรอกที่สิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันจะไปใช่กับคนทุกคน มันมีทั้งคนที่เอ้ยใช่ ไม่ใช่ อันนี้ใช่มากใช่น้อย มันปะปนกันไปครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือหาคนที่ใช่และแมทช์กับคุณได้มากที่สุดแค่นั้นเอง เพียงเท่านี้ถ้าคุณทำได้นะ คุณก็ไม่มีปัญหาเรื่องการจีบผู้หญิงอีกละ ไม่ว่าคุณจะเจอคนที่มีความสุข คุณก็สามารถชนะใจเขาได้ ถ้าหากว่าคุณดึงความเป็นตัวเองที่ดีออกมาได้มากพอหรือถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าวิธีการดึงตัวเองตรงนั้นต้องดึงออกมายังไง อยากให้พวกเราช่วยหา คุณสามารถทักไลน์ที่ไลน์ @chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ ผม Chong Charis ครับ